สวัสดีครับโชคเก้าชั้น Family ของเรานะครับ วันนี้มาพบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ นี้เรามาแนะนำต้นโชคเก้าชั้นต้นนี้แล้วครับ ต้นนี้ก็มีความ โดดเด่นในเรื่องการพัฒนาสีนะครับ วันนี้เราจะมาดูว่า เพราะเหตุใดทำไมโชคเก้าชั้น ใบใหม่ถึงมีลักษณะเป็นสี สีเหลืองนะครับ หรือสี ขาวนะครับ หรือเขียวอ่อนนะครับ ทำไม ไม่เป็นสีตาม สี ทั่วไปเหมือนต้นไม้ทั่วไปนะครับ บางครั้งต้นไม้ทั่วไปเขา ใบสีแดงเขาก็จะออกมาสีแดงเลยนะครับ แต่โชคเก้าชั้นนะครับ เป็นต้นไม้ที่ ไม่ได้เปิดสีตามสีใบเก่านะครับ เขาจะค่อยๆมีพัฒนาการในการเปิดสีนะครับ เดิมเขาอาจจะเป็น สีนี้นะครับ ก็เป็นสี เขียวขาวอ่อนนะครับ เป็นลายหินอ่อนกระจายทั่วใบนะครับ สังเกตดีๆว่า จะมีความเป็นชมพูอยู่ตรงกระดูกนะครับ พอใบเริ่มแก่นะ ทำไมเขาเปลี่ยนมาเป็นสีแบบนี้ครับ หรือเปลี่ยนเป็นสีแบบนี้นะครับ ก็จะเป็น สีออกชมพูละเลื่อนะครับ ตรงที่เป็นลายขาว เหลืองเหลืองนะครับ ขาวหรือเหลืองนะครับ หรือเขียวอ่อน เขาก็จะกลับ เปลี่ยนไปนะครับ ก็จะเปลี่ยนมาเป็นแบบ เป็นสีชมพู ครับนี่เป็นลักษณะของ โชคเก้าชั้นนะครับ ที่เป็นลักษณะเด่นของโชคเก้าชั้น ลักษณะเด่นที่ต้อง คอยรุ้นคอยติดตามนะครับ บางครั้งเอ๊ะทำไม เขาเป็นมีสีเขียว มรกตด้วยนะครับ อย่างใบนี้นะครับ ใบนี้ เขามีสีเขียวเข้มนะครับ แต่ใบนี้เป็นมรกตเป็นตะข่าย มีความแปลกไปของใบนะครับ เป็นตะข่าย สังเกตดูไหมครับ โดยที่ใบอื่นเขาก็ไม่มีนะครับ ใบอื่นเขาไม่มี ครับ เขามาเป็นตะข่ายใบนี้นะครับ ดูปลายใบก็ มีลักษณะเป็น มีสี สีพีชนะครับ หรือสีออกโอรสนะครับ ลักษณะใบก็เปลี่ยนไปนะครับ ดูใบนี้นะครับ ใบนี้ก็ไปโค้งมนปลายเรียวแหลมนะครับ ลักษณะคล้ายรูปหอกนะครับ แต่กว้างนิดนึง แต่ใบนี้ ออกมา ใบใหญ่ขึ้นนะครับ มีลักษณะออกใบกลมนะครับ กว้าง ขอบใบพลิ้วเล็กน้อยครับ ก็คล้ายๆกันมีปลายเรียวแหลม ครับ ก็เป็นลักษณะที่ มีพัฒนาการตาม สายพันธุ์ต่างๆที่รับการผสมมานะครับ โชคเก้าชั้นจึงต้อง ลุ้นในทุกๆใบนะครับ เพราะว่า สายพันธุ์ที่เราผสมมา ถ้าไล่ไปย้อนหลังไปรุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นเก่านะครับ ก็อาจจะมี วิวัฒนาการมาหลายแบบนะครับ ยิ่งเราไปเข้าสีหลายๆสีนะครับ เขาก็ยิ่งมีมิติมากขึ้น วันนี้เราก็มาดูเรื่องของใบ ทำไมใบแรกต้องเป็นใบเขียวอ่อนนะครับสำหรับโชคเก้าชั้นนะครับ โดยที่ไม้ใบอย่างอื่นนะครับ เขาเปิดสีเหมือนใบ ใบอื่นใบก่อนหน้านั้นเลยนะครับ แต่โชคเก้าชั้นเรา ไม่ได้เปิดสีเหมือนใบก่อนหน้านั้นนะครับ แล้วก็สีก็ไม่ได้เปิดทันทีด้วยในแต่ละใบถึงแม้จะเป็นใบแก่ เราก็ต้องมีการมาไล่สีไล่แดดนะครับ ถ้าอุณหภูมิไม่เหมาะสม อุณหภูมิร้อนไปสีเขาก็จะซีดลงนะครับ อุณหภูมิเย็น อุณหภูมิความชื้นสัมผัสดี นะครับ เหมาะ ในการเปิดสีนะครับ เขาก็จะขับสีออกมาให้สวยงามนะครับสำหรับโชคเก้าชั้น ดูอย่างต้นนี้ครับ อุณหภูมิเขาอยู่ในที่ที่ความชื้นเหมาะนะครับ ความเข้มของต้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสี นะครับ ความแดงความเป็นสี ที่เขามีอยู่ในลายในด่างเขาก็จะแสดงออกมานะครับ ครับ วันนี้ก็ มาคุยเรื่องเกี่ยวกับ ใบอ่อนนะครับ ใบอ่อนก็จะอ่อนจริงครับ ใบก็จะไม่แข็งนะครับ แต่เมื่อใบเขาเริ่มแก่เขาก็จะมีความแข็งแล้วก็ความเขียวเข้มหรือสีที่เขาจะเปิดก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ไม่ต้องกังวลนะครับว่า เอ้ย ทำไมใบ ไม่เหมือนสี ไม่เหมือนสีที่เขาเป็นก่อนหน้านั้นนะครับ ทำไมออกมาสีนี้ ทำไมไม่ออกมาสีชมพูหรือสีแดงตาม ใบเก่าเขานะครับ เขาจะค่อยๆเปิดสีนะครับสำหรับโชคเก้าชั้นสำหรับท่านใหม่ที่ที่เข้ามาเรียนรู้นะครับ โชคเก้าชั้น Family เราก็ ก็ได้เรียนรู้มานะครับว่า สีเขาจะค่อยๆเปิดในใบนะครับ ไม่ใช่ว่าเขาออกมาสีนี้แล้วเขาจะเป็นสีนี้ตลอดไปนะครับ เขาก็จะค่อยพัฒนาการนะครับ จากสีเขียวอ่อนสีเหลืองนะครับ มาเป็นสีนี้นะครับ แล้วก็เป็นสีนี้นะครับ ต่อไปก็อาจจะเป็นลักษณะสีแดงสี ออกสีชมพูสีส้มนะครับ หรือสีเขียวเข้ม ครับก็จะเป็น ลักษณะของการเปิดสีขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เขาก็จะขับ สีของเขาออกมาให้โดดเด่น โดยเฉพาะในที่ที่อากาศเหมาะสมนะครับที่บอกความชื้น ความหนาวเย็น อุณหภูมิ ของพื้นที่นะครับก็มีผลถ้าแดดร้อนมากๆการเปิดสีก็จะน้อยนะครับ วันนี้เราก็มาแนะนำต้นโชคเก้าชั้นสำหรับ ท่านที่ยัง ยังไม่เข้าใจเกี่ยวกับใบใหม่ที่ออกมาลักษณะสี สีมันจะอ่อนกว่าใบใบ ก่อนหน้านะครับแล้วก็ การเปิดสีก็จะ ค่อยๆมานะครับค่อยค่อยๆเพิ่มสีนะครับ แต่เราก็ต้องดูอุณหภูมิดูสิ่งแวดล้อมให้เหมาะสมนะครับ ก็ฝากติดตามโชคเก้าชั้น Family ของเรานะครับก็จะมานำสาระดีๆมาคุยแล้วก็ มาถ่ายทอด ให้กับ ทุกท่านได้รับชมนะครับ หลายๆส่วนหลายๆท่านอาจจะมีความรู้ในส่วนนี้อยู่แล้วนะครับก็เป็นการเพิ่มเติมนะครับให้กับ ท่านที่ยังไม่ทราบแล้วก็ ท่านไหนมีข้อคิดเห็นมีข้อเสนอแนะก็แนะนำมาทางคอมเมนต์ได้นะครับ เราก็เป็นส่วนเล็กๆนะครับที่กำลังพัฒนาโชคเก้าชั้น เพื่อนำพา โชคเก้าชั้น ไปสู่ในจุดที่ เป็น สิ่งที่ประเทศชาติของเราก็นำอาจจะนำมาเป็นสินค้า สำคัญในอนาคตต่อไปก็ได้นะครับ เพราะว่าโชคเก้าชั้นก็เป็นเป็นไม้ที่มีมงคลนะครับแล้วก็เป็นชื่อที่ มีเป็นมงคล ฟังแล้วก็ หลายๆท่านก็ชื่นชอบแล้วก็ อยากที่จะเป็นเจ้าของนะครับแล้วก็หามาเก็บก็อยากได้ต้นที่มีคุณภาพมีความสวยงามนะครับแล้วก็ วิธีการรักษาก็ควรที่จะ เข้าใจแล้วก็เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ วันนี้ก็ช่องโชคเก้าชั้น Family ของเราก็นำสาระดีๆต่างๆ ที่พอจะ พบเห็นใน วันที่เราปลูก เราก็ดูแลทุกวันก็จะมองในสิ่งที่เราเห็นนะครับหลายๆท่านอาจจะมีมุมมองที่ต่างกันก็ไม่เป็นไรครับก็เสนอ ความคิดเห็นแนะนำมาได้ทางคอมเมนต์นะครับ ก็เพื่อนๆแล้วก็ทุกท่านก็จะได้รับฟังแล้วก็ได้นำไปพิจารณาร่วมกันนะครับขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมโชคเก้าชั้น Family ของเรานะครับ ที่ให้เกียรติติดตามคลิปนะครับทุกคลิปของเรานะครับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ